องุ่นเปรู กับ มะไฟ <laughs> น่าจะมะไฟนะเออว่ะ เออ เออไม่เหมือนใครอะ เรียกว่าอะไร มะเฟืองพุทรา พุทราพุทราเข้าใจปะ
จดไว้เลยพุทรา
พุทรา แม่พูดตามเว้ย แต่ว่ามันไม่เข้าใจศึกษา อย่าไปด่าปะเพราะเราเคยด่ามาก่อน แม่เขาแค่ไม่เข้าใจภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษ แม่แม่กลับมา แม่พูดกลับ อุ้ย เอาอ่ะ เอาอยากแฮปปะ อืม อืม เออเออเออ ไม่ค่อยมีใครยุ่งกับฉันหรอก แม่เดินเดินออกห่างไกลๆ โอ้ ตัวใหญ่ เหรอ อ๋อ อะไรมึง อืม ไม่หรอกคนทั่วไปก็ดูผิวพรรณแค่นั้นแหละ ดองก็ได้สะอาดแม่ฉันเป็นคนที่ผิวคล้ำนะแต่สะอาดมาก อืมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยใช้ละ อ๋อ ฉันดูตาใช่ปะเพ้อฝันไง เพ้อฝันมีความหวังผิวจะค่อนข้างสะอาด นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้า หดหู่ชีวิตไม่ค่อยมีอะไรทำไม่ค่อยมีความหวังปัญหาในชีวิตมากมาย ก็จะ ดูขอบตาล่างนะ จะชี้ขึ้นเพราะเราปรับรูปหน้าเรามา ปรับได้คนมีอังหุ่นใหญ่อะลองไปดูตาเนี่ยอย่าไปเทียบพวกมันเลยเดี๋ยวมันมันจนได้นะ